ครับ หลายพื้นที่บอกว่าเรื่องของการดูแล การส่งเสริม เรื่องของการซ่อยเหลือกันเป็นสิ่งที่สำคัญ อย่างเช่นเรื่องของกลุ่มสหกรณ์นะฮะ โดยที่จังหวัดอุบลราชธานีครับ ได้มีการเปิดสำนักงานสวัสดิการออมทรัพย์บ้านดอนชีครับ ส่งเสริมให้เกิดการประหยัดการออมในรูปแบบเงินสัจจะ สร้างความพอเพียง สร้างชุมชนเข้มแข็งครับ ที่กลุ่มสวัสดิการออมทรัพย์บ้านดอนชี หมู่ที่ 8 ตำบลหนองขอน อำเภอเมืองอุบลราชธานีครับ ได้มีการจัดพิธีเปิดผ้าแพรคลุมป้ายสำนักงานกลุ่มสวัสดิการออมทรัพย์บ้านดอนชี ซึ่งก็มีพระพิพัฒน์วชิโรภาส เจ้าอาวาสวัดป่ามหาธีราจารย์ พร้อมด้วยนายประจวบ ดวงปากดี ประธานกลุ่มออมทรัพย์บ้านดอนชี ผู้นำชุมชน ผู้อำนวยการสถานศึกษา ครู กรรมการ สมาชิกร่วมในพิธี สำหรับกลุ่มสวัสดิการออมทรัพย์บ้านดอนชีนี่นะครับ ก่อตั้งเมื่อวันที่ 9 มกราคม 2543 สมาชิกเริ่มต้นมีอยู่ 50 คน ขอใช้สถานที่ของโรงเรียนบ้านดอนชี สิริจันทรานุสรณ์ เป็นที่ทำการในเทื่อแรก จากนั้นก็มีการซื้อที่นะครับ พร้อมบ้านมูลค่า 340,000 บาท ในปี 2506 ขออภัยครับ 2557 ก็เลยมีการย้ายมาที่ทำการสำนักงานแห่งใหม่จนฮอดปัจจุบัน วันที่ 4 พฤษภาคมที่ผ่านมาครับ ได้มีการดำเนินการปรับปรุงซ่อมแซมอาคารหลังใหม่ ใช้งบประมาณ 376,175 บาท ปัจจุบันมีคณะกรรมการ 18 กลุ่ม มีสมาชิก 533 คน โดยส่งเสริมให้มีการประหยัดและออมเงินในรูปแบบเงินสัจจะ สร้างความพอเพียง สร้างชุมชนเข้มแข็ง มาเบิ่งเรื่องของการบริหารจัดการกลุ่มนี้แน่กันแน่นะครับ กลุ่มนี้ปัจจุบันมียอดเรือนหุ้น 15,456,274 บาท มีเงินทุนสำรองกว่า 1,200,000 บาท มีกำไรจากการบริหารกลุ่มเป็นจำนวนเงิน 654,669 บาท รวมเป็นเงินนะครับกว่า 17,324,341 บาท ในเรื่องของสวัสดิการกลุ่มนะครับ เป็นเรื่องของการออมเงินสำหรับผู้ที่เป็นเงินหุ้น มีเงินปันผลตามหุ้นร้อยละ 6 บาทต่อปี เงินฝากสะสมทรัพย์ มีดอกเบี้ยเงินฝากร้อยละ 5 บาทต่อปี การกู้ยืมเงินในรูปแบบเงินสามัญรายละ 60,000 บาท กู้ฉุกเฉินรายละ 10,000 บาท เฉลี่ยคืนดอกเบี้ยเงินกู้ ส่วนเงินสวัสดิการกรณีสมาชิกเสียชีวิต จะมีกองทุนเพื่อนช่วยเพื่อน ตามจำนวนสมาชิกคูณด้วย 100 ซึ่งก็เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 52,200 บาท สวัสดิการตามอายุการเป็นสมาชิกก็คูณด้วย 200 ต่อปีครับ พร้อมกับเงินหุ้น 4% อัตรา 1 ปีย้อนหลัง และก็มีกองทุนประกันเงินกู้ 10 เท่าของเงินประกันวงเงิน 12,770,000 บาท